เจอยังของเล่นลูก
พ่อพ่อค่ะหนูเกาะหนูดูอันนี้ก่อน
เจอยัง <laughs> เจอยังของเล่นหนู เจอยังครับ วันนี้น้องกัดมาอะไรครับ
ไม่ออก
น้องกัดมาอะไรครับวันนี้ครับ เอาไหนลูก ได้ยินไหมพ่อถามวันนี้มาอะไรครับ ตอบเลย
มา
น้องซื้อของเล่นนะครับ หนูอยากได้ของเล่นเหรอครับ เพิ่งเพิ่งกลับจากเรียนพิเศษมาเหรอครับ ใช่เปล่า
ใช่
อ่ะอยากได้อะไรหยิบเอาลูกดู โอเคดูเลยลูกดูเลย ดูดีนะลูก
เขาดูกัน
อ่ะเดินดูก่อนเดินดูก่อนอ่ะเดินดู อ่ะเดินดู ดูเลยครับอ่ะ ดูเลยครับ
ดูกล้องก่อนไม่พูดถึงไม่เอา
อยากได้อะไรหยิบดูดูกันลูกเดินดูก่อน โอเค
ยิงออกไง
เออ นี่อะไรครับโอ้ยอย่าไปยิงเหรอลูก <laughs> ใช่ปะครับ
อืม
จะไปยิงเหรอลูกเอาเสกพ่อให้เอาเอาอัน
อืม ตัวนี้
เอาไปเลย เอาไหนลูกเอาไปยิงพ่อให้เอา
เอานี้ก็ได้
เออเอาด้วยถือไว้ถือไว้เดี๋ยวพ่อถ่าย เอาไหนอีกอ่ะ
พ่อพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมันมันมีที่
ที่ มีที่ยิงลูก
มันมันมีที่แบบที่กลางปะ
มีนี่ไงนี่ยิงเนี่ยมีที่กันลูก
อันนี้เป็นรูป
จะเอาไหนเอาเลยลูก เอาไหนลูก
หนูก็กินแต่ตรงนี้กัน
โอเคกระบอกใหญ่ก็มีนะลูกนะ
ไม่เอาอ่ะ
<laughs> อ่ะเดินมาจะเอาไหนอีกเดินดูลูก
กลัวไม่ระเบิด
อืมเอาไหนลูกอ่ะ น้องกัดเอาไหน
หนูไม่เอา เอานี้กัน
เอออ่ะเดินดูอีกลูกเดินดูอีกอ่ะ
พ่อให้หนูเลือกสองอันเหรอ
ได้หนูจะเอาไหนก็เอาตามใจลูกอ่ะ
มันมันกับกระแตน
โอ้เอาตามใจลูกอยากได้ไหนหยิบเอาลูก อันนี้
อันนี้ก็เหมือนตำรวจกระทรวง อุ้ยจะหมด
อ่า <laughs> เอาไหนต่อ เจออย่างของถูกใจลูก
สรุปว่า
เอาเลยลูกตามใจลูก
เอานี้กันนะ
เออพอให้อันเอาอีกอันลูกหยิบไปเดินดูลูกเดินดู อยากได้รถปะล่ะ เดินดูก่อนมองลูกมอง
ทำไม ทำไมตรงนี้มีแต่เลโก้
เยอะไหมลูก เอาไหนลูกเอาไหนครับ
ขอเอาอัน
อันไหนครับ
นี้กัน
โอเค
หรือว่ามันยาวไปนิดไม่เอา
เอาดูก่อนดูก่อน ดูลูกดูจะเอาไหนตามใจลูกเดินดูเลยลูก ดูเลยครับ นี่จบบัณฑิตน้อยให้
ทำไมทำไมต้องยกจมเหมือนกันเลยอ่ะแล้วแต่พื้นไม่เหมือนกัน หนูว่า เอาแค่นี้เปล่าแม่
แค่นี้แหละครับ แค่นี้เหรอลูก
เออ
สวัสดีครับเลยลูกสวัสดีครับก่อน
หนูหนูเอาอีกก่อน
พอยัง
ว่าพอหรือเปล่า
พอยัง
แต่ไม่มีเลโก้เลย
จะเอาไหนเดินวนดูให้ทั่วลูกให้ทั่วลูก
นี่ไง
ให้ทั่วจะเอาไหนให้ทั่วลูก อ่าเดินดูจะเอาไหนหยิบเอาลูก เดี๋ยวซื้อให้ มองให้ทั่วถึงลูก
พอแล้ว
พอยัง
ไม่พออันเดียว
อันเดียวเหรอครับ อันเดียวแค่นี้ <laughs> พอแล้วครับ สวัสดีครับลูกสวัสดีจะ
ไม่เก็บของผม ไม่ปืนด้วย
พอจะปิดแล้วสวัสดีครับลูก
ครับ
สวัสดีครับโอเค